สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี วันนี้นะครับช่างใหญ่นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการตัด ทรงนักเรียนแบบง่ายๆนะก็คือมีการจิกแยกผมส่วนบนส่วนล่างออกก่อนนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับ ก็หาขวัญให้เจอใช่ไหมก็จิกนะครับใต้จุดขวัญนะครับ1 นิ้วนะนี่ขวัญอยู่นี่นะครับก็ระยะห่างประมาณ1 นิ้วนะ วันหน้าต่ำกว่านี้แล้วกันนะ เท่านี้ดูดิดูเท่ากันไหมซ้ายขวาจิกเดี๋ยวดูดิมาชะโงกดูนี่มายืนนี่ มายืนนี่ครับยืนนี่ ดูดิซ้ายขวาเท่ากันไหม ความสูงนะครับ ซ้ายขวาเท่าไหม ข้างนี้ต่ำกว่าใช่ไหมอ้าวลุยเลยครับตัดสินใจเลย อย่าลืมนะครับถ้าอยู่ในร้านก็อะไรให้ดูกระจกใช่ไหม ดูกระจกเราจะได้ไม่ต้องเดินบ่อยนะครับ เอาทีนี้ถอยหัวสุดเลยใช่ไหมเอาดันขึ้นให้เร็วเลย มาดันตั้งหลักตรงนี้เลยมันยืนอยู่นี่ก็ลุยจากนี่ไปเลยครับ นะครับเยี่ยมครับ ลุยเลยครับลุยเลย ดันขึ้นให้เร็วกว่านี้ครับ น้อยไป เอาใหม่เต็มหน้าเลยดันไปอย่างเงี้ยนี่ดันขึ้นไปอย่างเงี้ย เนี่ยแนบหัวไปเลย เรามีของดีอยู่ นั่นแหละเยี่ยมครับนั่นแหละดันให้เร็วได้เลยนั่นแหละครับ เร่งฝึกเร็วได้เร็วฝึกช้าได้ช้าลุยเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับ นั่นแหละเยี่ยมครับ ฝึกเร็วได้เร็วมอเตอร์มันเร็วและมีความแรงนะครับและก็มีความคมนะครับเราไถได้เลย เร็วๆได้เนื่องจากปัตตาเลี่ยนของ wahl นะครับของอเมริกาเนี่ย มีความเป็นมาตรฐานสูงนะผมชี้ไปไหนครับผมชี้ไปไหนผมชี้มานี่ใช่ไหมต้องไถสวนครับ นั่นนะครับเยี่ยมครับดันขึ้นไปเลย เยี่ยมครับนั่นแหละ เยี่ยมครับ นะครับตัดให้มันนวลให้มันได้นั่นแหละ นะครับเยี่ยมครับ นั่นแหละ เยี่ยมครับ ทำให้มันนวลใช่ไหม เยี่ยมครับ ไปเลยครับไปเลย ทีนี้เราจะลบเส้นใช่ไหมเราจะลบเส้นด้วยอะไรถอยหูปรับมาเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งนะใช่ไหม 0.25 นะครับ เชิดขึ้นไปเลยครับ นะครับอย่าสูงนะ ครับ เยี่ยมครับ ไปเลยครับรอบหัวเลยครับรอบหัวเลย ไปไปนะครับดี ดูด้วยว่าผมมันชี้ไปไหน ผมมันชี้ไปด้านหน้าแล้วก็ดันนะครับจากข้างหน้าไปข้างหลัง นะครับตรงนี้ต้องเป็นแปรงแล้วล่ะครับ หวีเก็บไว้ก่อนครับหวีเก็บไว้ก่อน นั่นนะครับเยี่ยมเลยครับดันเลยครับดันเลย นะครับ ดันไปเลย ตรงนี้ที่มันอะไรมันยากใช่ไหม ช่างใหญ่ก็สอนนะครับจัดการมันก่อนเลย จัดการทำขาวนวลคืนอย่าสูงอย่าสูงครับ เส้นนะครับเส้นอยู่นี่เกาะเราเกาะตามเส้นถ้าเราดันขึ้นไปสูงมันจะไปทำลายไอ้นวลจุดนวลคือที่เราทำไว้เมื่อ 0.5 นั่นแหละครับเราลบเส้นเฉยๆนะครับ นั่นนะครับเยี่ยมครับ อย่าสูงอย่าสูง ลบเส้นนิดเดียว ดีครับนั่นแหละ ดีครับ
นี่ก็บ้านมันเดินกูเวียนหัวเบี้ยว
ดีครับนั่นแหละ
หนู
เอาเบอร์2มา
ตาแดงหนูด่า
ปรับเป็นฟันศูนย์
ก็ชนอยู่จุ่มไม่หนัก ใจของหน้าต่างจำไถหน้าไปได้เลยนะ
ครับ ลุยเลยครับตัดสินใจเลย ครับลูกค้าอยู่ในมือตัวเองอยู่ในร้านเดี๋ยว
ถ่ายนี่ก่อนนะ
ครับอย่านอกกรอบเอาใหม่ นะครับเอาใหม่ตั้งหลักใหม่ นะครับอย่าเพิ่งพิสดารครับตอนนี้ เอาตาม step ไปก่อนเดี๋ยวมันจะงง เอาให้สุดครับสุดถึงไหนครับเลยขวัญไปเลย ไถเลยขวัญลงมาเลยนั่นแหละค่อยๆ นั่นแหละ
ห่อร้อยให้ของเขา
นะครับ ถ้า หมายความว่าจะไถจากข้างหน้ามาข้างหลังเลยใช่ไหม
ก็ไปดมก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ความยาวนะครับของตำรวจทหาร นักเรียนไม่เกิน3 เซน ทีนี้เราไปใช้เบอร์2เนี่ยไถขึ้นไปเนี่ยมันจะสั้นมันจะเป็น skinhead ซึ่งเขาไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นให้ระวัง ตรงนี้นะครับ ยกเว้นลูกค้าสั่งว่าเอารองฟันเบอร์2ข้างบนใช่ไหม ข้างล่างเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยมันก็ผสมกันได้ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าสั่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานให้ตัด step นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะพลาด ดีครับ นั่นแหละ นั่นแหละ หมดแล้วนะเอารองฟันเบอร์อะไรมาต่อ ตรงนี้มาทำให้มัน ก็เก่งมากครับเบอร์1ครับ เบอร์1มาเลยนะครับ สวมมาเลยนั่นนะครับ นะครับ เราแปรงมาแปรงมาด้วยถือมานั่นแหละดันขึ้นมาเลยครับดันขึ้นมาเลย ดันมาเลยนะดันมา แปรงครับแปรงอย่าเพิ่งใช้หวีนะนั่นแหละแปรงดันมาเลย ดันยกมุมด้านซ้ายขึ้นเล็กน้อยใช่ไหม ดันครับนั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยมครับเยี่ยมมาเลย นั่นแหละดันขึ้นมา ยกมุมด้านซ้ายขึ้นนิดนึง ให้มันกินแค่ครึ่งเดียวอ่ะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นจุดลาดชันใช่ไหม มันจุดที่มันอะไร เป็นจุดที่มันเป็นหลุมอ่ะตรงขมับอ่ะนั่นแหละดันขึ้นมา ดันขึ้นมานั่นนะครับเยี่ยม นั่นแหละ นั่นแหละมาดันมาดันมาดันขึ้นไปเลย ลุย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  นั่นแหละ ดันขึ้นไปเลย slope เชื่อมไปหาเบอร์อะไร
เบอร์สอง
ครับเอาใหม่ตรงนี้มันดำอยู่ นั่นแหละดันไถเร็วๆเลยเร็วๆนะครับ เพราะว่ามีรองฟันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นั่นนะครับ ยกมุมด้านอะไรครับยกมุมด้านขวาขึ้นครับเห็นไหม ไม่ยกมุมด้านขวาเป็นไงเว้าเข้าไปแล้ว ยกมุมด้านขวาขึ้นเนี่ยใช้มุมด้านซ้ายแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอารอก่อนนะ ไป เห็นไหมมันเป็นบทเรียนนะงวดหน้าให้ระวังนะ เอาไป นี่ เอาพอแล้วก็เบอร์อะไรต่อแปรงครับแปรงแปรงแปรงปัดครับปัดเลย นะครับอย่าลืมครับนั่นแหละปัดเพื่อจะเอาเศษผมออกเอา 0.5 มาช่วย 0.5 ตัวอะไรตัวรองฟัน หยิบมาเลย นั่นแหละครับเยี่ยมครับถูกแล้วครับสวมเลย บางที่สุดในโลกไถยังไงยกมุมด้านอะไร ยกมุมด้านขวาขึ้นแล้วไถ ตรงนี้ครับตรงนี้เฉพาะตรงนี้เนี่ยไล่มา นั่นแหละครับไล่มา ดีแล้วก็ slope อย่างนี้ก็ได้ slope ขึ้นไปอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย เออนั่นแหละเอาไปให้เร็วๆนั่นแหละทำนวล ตรงไหนมันไม่นวลก็ไล่นะครับ ไล่มันนวล นั่นแหละ นั่นแหละยกมุมด้านอะไรยกมุมด้านซ้ายขึ้นนะ ขออภัยยกมุมด้านขวานะ ถ้าไม่ยกมุมด้านขวาเนี่ยรองฟันเบอร์ 0.5 มันจะไปเฉือนกรอบทรงใช่ไหม
ข้างนี้ไม่ค่อยถนัด
มันไม่มีถนัดสักจุดหรอกตัดไป นะฮะ มันต้องมีมันไม่ถนัดทั้งสองข้างหรอกเป็นเรื่องปกติ นะครับดันมาเลย นั่นแหละ ฟังเสียงด้วยนะว่า อย่าสูงอย่าสูงอย่าสูงแค่นี้แค่นี้แค่นี้นิดเดียวเนี่ยอย่าสูงอย่ามันจะไปรบกวนอะไร รองฟัน
รางวัลเบอร์2
เบอร์ 1กับเบอร์2ไงเราแค่อะไรเราจะต่อรองฟันขึ้นไปแค่3แถวนี่เอง
เบอร์1
รองฟันเบอร์อะไรเบอร์ 0.5 เบอร์1แล้วก็เบอร์2แค่นั้นเอง
1
นะครับต้องแม่นนะครับรองฟัน แต่ถ้าหวีอ่ะป่านนี้มันยังไม่เสร็จเลยป่านนี้ไม่ได้ถึงครึ่งเลย สำหรับมือใหม่นะ อ้าวปัดครับปัดกวาดปัดไปด้วย ปัดกวาดตรงนี้มันดำอยู่ ดำอยู่ แทงครับแทงแทงเข้าไป แทงเข้าไปตรงไหนที่มันยังไม่สวยก็แทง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 ไป นั่นแหละ
เลี้ยงลูกไม่ดัดไม่ปะแป้งไม่ดัด
นั่นแหละ พอไป ตัวนี้ดำๆอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยกก้นขึ้นนิดนึงก้นปัตตาเลี่ยนนะ นิดเดียวอย่าเยอะ นั่นแหละ พอจะสูงจะสูง ไป ไปเรื่อย นั่นแหละ เอาพอจะสูง เอาพอแล้วถอยเอารองฟันออก ถอยกลับมาเป็น 0.25 ครึ่งหนึ่ง นะเอาลบเลยนิดเดียว เพื่อไปเชื่อมกับเบอร์อะไรเพื่อไปเชื่อมกับเบอร์ 0.5 ใช่ไหมนิดเดียวเนี่ย ไปนิดเดียวอย่าสูงนะ เอานั่นแหละทำนวล ตรงไหนมันอยากจะแทงมุมสามเหลี่ยมก็แทงไป แต่อย่าสูง
จอยนะลูกมันสองคนไม่เห็นเดือดร้อนใครล่ะก็บอกเนี่ยหากแม่ไม่มานะ 4 ทุ่มยังไม่ได้กินข้าวบอกอะไร
ได้ยินเสียงไหม ไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆลบเส้นออก เดินก้าวมา1 ก้าวค่อยๆเดินมาจะสูงนะ แปรงปัดด้วย เอาลองฟันออกลองฟันโยนไปนู่นนะ โยนไปเลย นั่นแหละ ปัดออกไถ แปรงมือขวาจับไว้ตลอดจับกำไว้ กำมือกำแปรงไว้ตลอดไถไปปัดกวาดไปอย่าวางดันไป เพราะว่ามันไถปั๊บแล้วมันจะมีเศษผมไงมันจะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเก็บให้มันนวล
ยกกระถาง
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็เสร็จ
นั่นแหละ
2 วันยังไม่เสร็จ
ไถไปปัดกวาดไป
อันนี้มันศูนย์แล้วนะ
เป็น 0.25 ดิครึ่งหนึ่ง ถ้าศูนย์มัน ก็เท่ากับเราไปอะไร ไปกำหนดความขาวขึ้นไปเรื่อยเปื่อย มันจะไปชนเบอร์อะไรเบอร์1เบอร์2ก็ ทรงกรอบทรงมันจะหายนะ
คือเหลือบัวเหงา มีลูกคนเดียวอยู่กับย่าก็ใจดี
ปัดออกปัดออกปัดออก
ช่วยบัวมัน
ปัดให้สะอาด
ใต้ไฟแล้วหมั่นไส้มันอยู่กับ
ถอย
ได้ตัวเมียด้วยโน่นทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่
ได้ยินเสียงไหม แทงแทงเนี่ยเห็นไหมแทงแทง
ก็เลยมา
แทงแทง
ช่วยกัน
ดู
ก็เลยจะหนัก
เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเนี่ย ดีขึ้นไหม เอาไปไล่ไล่ค่อยๆไล่ไล่ไปใจเย็น
ตาย
อย่าสูงนั่นแหละ
จอยก็อีกแบบไม่
มันงานละเอียด ทรงนักเรียนนะเป็นทรงครูนะ ช่างตัดผมทุกคนนะครับต้องได้เรียนผ่านนะต้องผ่านไปให้ได้ มันหนีไม่ออกอ่ะเพราะอะไรเปิดร้าน barber ต้องตัดอยู่แล้วทรงนักเรียน ทรงตำรวจทหารนั่นก็ทรงเดียวกันนี่แหละ ตำรวจทหารเขาให้อะไรคำนิยามใหม่คืออะไรขาวสามด้านอย่าสูงอย่าสูง เอาเดี๋ยว สอบไปอีกนิดนึงแล้ว
เดี๋ยวนี้มานานนะกูมันจะไม่ว่าอะไร
ระวังเดี๋ยว ถอยปรับสุดดิถอยสุด ตรงนี้
ดีใจไม่มีก็เห็นก็ดี
พอใช้หวีลุยเลย ใช้หวีส่วนไหนครับ
ทำได้ค่าเยอะหน่อย
อย่าลืมนะเอาให้แม่นๆนะ ลุยเลย นั่นนะครับ ดี
เดี๋ยวก็รอหัว
นั่นแหละ หัวนิ่งๆไว้นะหัวนิ่งๆไว้ ครับ
ขยักแล้วแหว่งนะ
นั่นแหละ ดี ให้มาเลย ยกขึ้นมาเล็กน้อยนั่นแหละ เด็กอะเหลือสักเซนนึงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น3 เซนนะ ครับ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นหน่อยวียกขึ้น
แล้วสำเริงอ่ะ
นั่นแหละ ไล่มาไล่ให้เลย center มา
เขาต้องขโมย
นั่นแหละ
มันก็ต้องขึ้น
เลย center มาหน่อย
แล้วมันไม่เคยเขานอนสบายเลย
นั่นแหละ ทำใหม่พอ ข้างหน้า
แล้วก็มันก็เหลือ
ยกขึ้นมานิดนึง นิดเดียว
แล้วกูก็ไปหยุดนอนตรงไอ้ข้างไอ้ประตูอ่ะแค่เนี้ย
ดี ปลายหวีก็ได้ปลายหวีไล่ตรงนี้หน่อย
ทำไมเขาไม่ขึ้นไปนอนข้างบน
ให้มันนวลหน่อยตรงนี้มันเข้มไปนิดนึง
แล้วมานอนข้างล่าง
นั่นแหละ นั่นแหละตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ก็ตัดลุยฝนไปเลยนะครับเนื่องจาก เป็นตัดนอกสถานที่นะ
ก็ตั้งเตียง
พออันนี้ ใช้หวีด้านไหนครับ เอาให้แม่นๆนะ โดยใช้ไกด์ไลน์เบอร์อะไรเบอร์2เป็นเกณฑ์นะครับ มา นั่นแหละ ดี ดีครับลุยไปเลย นั่นแหละเย็นดีนะลงเม็ดอย่างเงี้ย <laughs> ดีนั่นนะครับ
น้องอยู่เฉยๆอย่าโยกอย่าโยก
นิ่งๆครับนิ่งๆไว้เอา ให้มันรับกับข้างซ้ายอ่ะ ข้างเนี่ยเอาปลายหวีไล่ใหม่ ปลายครับปลายหวี นะครับดีครับ นั่นแหละ แต่งแล้วแหละตรงเนี้ย หวีแต่ง หวีใหญ่อ่ะนั่นแหละแต่งบางนั่นแหละ นั่นแหละ เราต้องมีอาวุธหลายๆอย่าง นะครับไล่มาเลยไล่มาค่อยๆไล่มาด้วย นั่นแหละ นั่นแหละค่อยๆไล่มา รอบหัวเลย ใช้มุมไปเลื่อนด้านซ้ายนะครับ นั่นแหละ นั่นแหละไล่มาเรื่อย เอาหนึ่งเดินมา นั่นนะครับเยี่ยม ไล่มาไล่มาเลย หัวตรงๆครับหัวตรงๆอย่าทิ้งหัว ป้าตัดผมไม่ได้เนี่ย นั่นแหละเยี่ยมเลย นั่นแหละ ไล่มา มาเรื่อยๆ นั่นนะครับดีครับ เราก็ไล่นวลเฉยๆนั่นแหละมาไล่มา จะสูงจะสูงแค่นี้ไล่แค่นี้ไล่แค่นี้พอไล่มา อย่าออกนอกหวีนะมุมไปเรื่อยด้านซ้ายให้อยู่ในหวี ถ้าออกนอกหวีโอกาสหัวลายหรือว่าอะไรพลาดแหว่งไปเลย ค่อยๆไล่มา ไล่ให้สุดครับให้สุดแถวไล่มาเรื่อย เดินมาก้าวหนึ่งนั่นแหละ ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆหนวดนิ่งๆไว้นะหัวนิ่งๆไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนี้มันดำนี่ปลายหวี เยี่ยมนั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนี้เอาปลากลางหวีใส่ กลาง
พี่ตัดแล้วคิวเลย
ดูให้มันคืนที่สุดอ่ะ กันข้างหน้ากันขอบเลยเอาปัตตาเลี่ยนตัวนี้จิกเลยจิกขอบเลย น้องๆง่วงนอนเหรอ อ๋อง่วงนอนเอาเล่นเกมดึกกันนะกันขอบเลยตรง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  center ก่อนเยอะไปเยอะไปตัวนิดนึงพอ นั่นแหละ อย่าเยอะนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะกันแค่ขนอ่อนให้มันเป็นรูปเป็นทรงเฉยๆ
ก็เลยน้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเขาขับรถตู้รถเรามา
แปรงครับแปรงอยู่ไหนแปรงอยู่ไหน แปรงปัดออก ขนอ่อนเห็นไหมเนี่ยเอาออกให้หมด จิกเลยจิกเลยคว่ำมันเลื่อนลง จิกลากลงเลย นั่นแหละ ถ้าเป็นนักเรียนนะเขาจะไม่นิยมกันขอบกันจรนะ เขาจะตัดแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยตัดแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ ครับลุยเลย เดี๋ยว ครับข้างล่างก็ไถให้สั้นนะครับให้สะอาดนะ แปรงเอาหวีเก็บไว้ครับใช้แปรงอย่างเดียว ตัดไปเลยลุยเลย ตัดไป
ไม่เขาซอยเขาเลิกแล้วเหรอ
ยังเอาตอนนี้พี่ไถให้มันสะอาดพี่ดันหลายๆรอบหน่อยพี่ ดันย้ำๆหน่อยปรับเป็นฟันศูนย์พี่กดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วดันไปข้างหน้ากดไปเงี้ยเอาดันข้างหน้า ตอนนี้มันเป็น 0.2 0.3 มันทำให้ตัดไม่สะอาดใช่ไหมถูกไหม มันทำให้ตัดตอผมไม่สะอาดนะครับนั่นแหละไถย้ำๆซ้ำๆพับหูลงมือขวา นั่นแหละไถ เร็วกว่านี้หน่อยช้าไป มันไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยไถให้สะอาดให้ตอผมมันออกเฉยๆไถไม่สุดพี่เห็นไหมเนี่ยดำๆอยู่เนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละไถสะอาด วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านวิทยากรนะครับแล้วก็นายแบบนะครับน้องนายแบบนะ ขอให้น้องนายแบบนะครับเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ เป็นเจ้าคนนายคนครอบครัวมีความสุข รอดพ้นจากโควิด-19 ขอให้ท่านวิทยากรนะครับ ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะขอให้มีลูกค้าเยอะๆลูกค้าก็ขอให้เป็นคนดีนะครับแล้วก็ขอให้เจอแต่คนดีๆรวยๆนะครับแล้วก็ ไปทำงานนะครับขอให้เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมชมชอบของลูกค้า นะครับ ขอให้ท่านทั้งรอดพ้นโควิด-19 ด้วย นะครับชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นเรื่อยๆ นะครับช่วงนี้โรงเรียนเสริมสวยสารพัดช่างศูนย์ฝึกวิชาชีพ เปิดไม่ได้ก็ให้ดูผ่านออนไลน์นะครับ2ช่องช่างใหญ่นะ อยากจะได้ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับก็มีหลายรุ่นหลายราคานะให้โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 0625483999 0819856234 นะครับช่างใหญ่จะวางนะครับลิงก์นะครับแฟนเพจ Facebook กำเนิดซาลอนหรือนะครับ LINE แอดนะครับของที่ร้านนะครับกำเนิดซาลอน52นะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้ สอบถามเข้ามาทุกช่องทางขอให้ใจเย็นนะครับ จังหวัดนนทบุรีหลายอำเภอนะครับ แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ เคอรี่มีการจัดส่งล่าช้านะ ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับเคอรี่ส่งไวส่งชัวร์ นะครับส่งเร็วทั่วไทยอยู่แล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับได้ของกันทุกคนนะครับย้ำครับย้ำตรงไหนไม่สวยนะนี่แม่ มันด่างๆมันไม่เนียนถ่ายย้ำๆนั่นนะครับไม่ต้องกลัวลูกค้าเจ็บนะครับถ่ายไปเลย มันมีอะไรมันมีระยะห่างของใบมีดบนใบมีดล่างนะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน1-3 มิลลิเมตรอยู่แล้วนะครับมัน ไม่บาดเจ็บนะครับถ่ายขึ้นมาถ่ายขึ้นมาถ่ายขึ้นไปอีก ถ่ายขึ้นไปหาอะไรหาเส้นกำหนดความขาวเราถูกไหม นะครับดีครับย้ำๆซ้ำๆแปรงครับถือไว้อย่าไปอย่าปล่อยแปรงปัดกวาดเสร็จแล้วถือใบกำไว้แน่นๆอย่าปล่อยไปไหน พอไถ นั่นแหละครับไถ นั่นแหละ ตรงไหนมันต้องสงสัยมันดำๆเนี่ยไถย้ำๆนั่นแหละ ย้ำๆหลายๆรอบหน่อยเอาแปรงปัดดูว่ามันหายยัง เอาหายแล้วก็ไป ตรงไหนที่มันไม่สะอาดนะไถให้สะอาดอย่ามันไม่หมด ไถนะย้ำๆซ้ำๆนะ ดีครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ Hus นะครับ Professional เป็นมอเตอร์ของไต้หวันนะครับชาร์จ3ชั่วโมงใช้งานต่อเนื่องได้3ชั่วโมงนะอย่างต่ำอาจจะได้ 4-5 ชั่วโมงขึ้นอยู่ที่ ผู้ที่จะไปใช้งานนะครับว่าจะไถเร็วได้ช้านะ นั่นแหละครับย้ำๆซ้ำๆอยากจะซื้อนะครับก็โทรศัพท์สั่งซื้อมาได้นะครับ รับประกันมอเตอร์6เดือนนะสำหรับของยี่ห้อ Hus นะครับ มีรองฟันอยู่2ชิ้นนะครับมีเบอร์1 2 3 4ให้นะ นั่นแหละครับเยี่ยมครับ นั่นแหละ นี่ก็แทงครับแทงเห็นไหมดำๆอย่างเงี้ยแทงแทงแทงใช้มุมใช้มุม มันอยู่ในหลุมอ่ะ นั่นแหละเยี่ยมปัดไว้ด้วย พอขย้ำมาเนี่ยเห็นไหม ไถฟันเชิดๆขึ้นครับเชิดๆยังไง อย่างนั้นเชิดๆฟันขึ้น เชิดๆเหินๆอ่ะ นั่นแหละให้มันเชื่อมกับเบอร์อะไรจำได้ไหม 0.25 หรือว่า 0.2 ใช่ไหม นั่นแหละ ปัดครับปัดปัดปัด นั่นแหละเอาให้สวยๆใจเย็น นั่นแหละเอาไปค่อยๆไปตรวจดูตรงไหนเนี่ยจอนเนี่ย ไถขึ้นมาเลยครับจอนเนี่ยขนอ่อน นั่นแหละไถขึ้นมา 2-3 ครั้งนั่นแหละ ไถย้ำไปเรื่อย นั่นแหละ จุดตรงไหนที่มันพลาดเมื่อกี้พลาดเรื่องอะไรมีอยู่ 4-5 เส้นใช่ไหมที่ผมจำได้ตรงเนี้ย แล้วก็ตะแค
เอ๊ะหนูซอยคุณยายไหวไหม
งเลย นะครับไถเลยให้สะอาดไถ ไปเรื่อย ยืนตั้งแต่8 โมงแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะเป็นลมก่อน ไปเลย นั่นแหละ ปัดออกดูดิ ปัดออกมันใช่ผมมันตัดไม่หมดหรือว่ามันเหลือนะครับ ตรงนี้ ถอยปรับสุดดิกดลงกดลงบีบตรงมุมปุ่มเนี้ยบีบกดลงสุด แทงเข้าไปนี้นิดเดียว นิดเดียวใช่ไหม แทงใช้สามเหลี่ยมตรงนี้แทงเข้าไปนิดเดียวนะแต่งนั่นแหละ นั่นเนียนไหมอย่าสูงนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไถเหินเหิน ถอยเหินเหินขึ้นไป เหินเหิน ให้มัน slope ขึ้นไปใช่ไหม เอามาแต่งนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ทรงนักเรียนง่ายๆ เชิดขึ้นไปเลยครับเชิดไปเลย แทงครับใช้สามเหลี่ยมแทง ถอยปรับสุดถอยสุดสุดสุด เอาแหละสามเหลี่ยมแทงขึ้นไป นะเยี่ยม ให้มันกลืนๆให้มันเกลี่ยๆเกลี่ยๆให้มันกลืนๆอ่ะ